สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ออกไปซื้อไก่มาทำกับข้าวกันค่ะ มาถึงร้านก็ไม่รอช้ารีบหยิบมาเลยค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูข้าวหมกไก่ค่ะ อาหารใต้ที่อร่อยมาก ส่วนวัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีไก่ และพระเอกของเราก็คือ เป็นชุดทำข้าวหมกไก่ของนัสรินค่ะ เนี่ยทำง่ายมากเลยค่ะ แค่ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่น้ำซอสข้าวหมกไก่ลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ชิ้นไก่ลงไปด้วยนะคะออนใช้เป็นน่องติดสะโพกค่ะนำไปต้มสัก 5-10 นาทีก็ได้แล้วค่ะ นอกจากมีไก่ต้มแล้วก็จะทำเป็นไก่ทอดหาดใหญ่ด้วยนะคะ ใช้แป้งทอดกรอบของนัสรินเหมือนเดิมเลยค่ะ อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ก็หมักทิ้งไว้ก่อนนะคะ ต่อมาก็จะมาหุงข้าวกันค่ะ แล้วก็ล้างข้าวตามปกติเลยค่ะ แล้วก็นำน้ำต้มไก่ใส่ลงไปในข้าวเลย หุงข้าวตามปกติที่เคยหุงเลยค่ะ แล้วก็ใส่ชิ้นไก่ของเราลงไปเลย ระหว่างที่รอข้าวสุกอยู่นะคะ ออนก็จะมาทอดไก่ค่ะ แล้วก็ทำตับทอดด้วยนะคะ ระหว่างทำกับข้าวก็จะมีน้องๆ มานั่งรอทานใหญ่เลยค่ะ บ้านนี้เป็นอะไรกับสัตว์สีดำก็ไม่รู้นะคะหมาบ้านออนทุกตัวที่เลี้ยงมาจะเป็นสีดำ ถ้าสีอื่นนะคะ เลี้ยงได้ไม่นานก็จะเสียค่ะ ขนาดว่าหลังบ้านนะคะ มีแมวจรจัดหลายสีเลย ก็จะมีแต่แมวดำสองตัวนี้มาอยู่ด้วย เพลินไปหน่อยไก่ทอดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ บอกเลยว่าหอมและน่าทานสุดๆเลยค่ะ ส่วนข้าวก็สุกพอดีเลยค่ะ พอจัดจานออกมายิ่งน่าทานขึ้นไปอีกค่ะ วันนี้ไม่ลืมที่จะโรยหอมเจียวนะคะ ต่อไปนี้ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหน ก็สามารถทำข้าวหมกไก่ได้อร่อยเหมือนคนใต้แท้ๆเลยค่ะ ถูกใจออนมากเลยค่ะทำง่ายแถมยังอร่อยอีก ออนได้ไอเทมเด็ดแล้วค่ะ กลับบ้านที่อีสานออนจะไปทำให้พ่อทานค่ะ นี่เป็นไงคะน่าทานไหมล่ะ นี่เป็นการทำข้าวหมกไก่ครั้งแรกของออนเลยนะคะ รสชาตินะคะบอกเลยว่าอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยค่ะ รสนี้นะคะทำขายได้เลย ทานกับไก่ต้มหรือไก่ทอดก็อร่อยทั้งคู่เลยค่ะ แต่รู้จักแบรนด์นัสรินนี่ทานไก่แทบทุกวันเลยค่ะ จิ้มก็เด็ดอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มสมคำล่ำลือเลย อย่าลืมไปลองทำทานกันนะคะ